อ่ะเดี๋ยวเรายกไป
น่าจะไม่เกินซุ้มละสองตัวเลย ต้มใหญ่โต๊ะใหญ่ก็ไว้โต๊ะละตัว
อันนี้เขาเอาไป
บอบอบอเดี๋ยวไปแบบไปเลย ไปว่ายิงเอาไปเลยไปเลยสองอันนี้
โอ้หนักก็คือ
เอาตอนคู่ไว้กับเก้าอี้กับโต๊ะก็ได้
ห้าตัว
ไว้
เอาเบิร์ด
สว่างสว่าง แล้วใส่หลอดหน้าเลย
เดียวใหญ่
เออ
รับเลย
เออ
ใช้มาเพิ่มสี่หรอยังดี
นี่ พันก้นมันให้มันไหลนี่พัน พันนี่มันจะแค่นั้นได้ไงนี่กดปลายแน่นี่
พันให้เข็มหมดมันไม่โผล่
พันดีๆแน่นๆดึงมาหน่อย ดึงทะแยงหนีไปมันเปลืองเข็มหมุด บีบปลายลง
เอาไปแพ็คนึงก็ได้
รู้อะไรล่ะอย่าไปเอาออกเยอะ
ว่ามันจะไปต้มไก่
ออกเยอะมันหลวม
มันจะไปต้มไก่
กระจายโต๊ะนะคะและก็เก้าอี้ให้กับ โรงทานนะคะอย่างละ ห้านะคะห้าตัวนะเก้าอี้เนาะแล้วก็ มีโต๊ะนะคะวาง วาง
ช่วงข้างหน้านี้เราแบบไหน เอาเหรอที่เอามาใหม่
จ้า เดี๋ยวเอานี้ก่อน เอาเก้าอี้ไม่พอบอก
นานมาเนี่ยเขาเขาล่ำเขาขึ้นบอก
อะไรลุง
ตรงใกล้บ้านป่ะดิ ถ้าตรงใกล้บ้านยกทางกลับได้
ไม่ไม่เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้โต๊ะเอาไว้นั่นแหละเก้าอี้ทีครับเก้าอี้
ไปอยู่ในบ้านก็อยู่บ้านมันนั่นแหละ
ตรงหน้าได้ดิ ขวางทางไว้เลยเหรอ
โอ้ยเขาไม่ให้เข้าอยู่แล้วเนี่ย เอ้าเราถือน้ำไปไว้ไหนวะ
เอาไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ใช่น้ำ
จอดอยู่หลังห้องน้ำ
ครับผม
พี่ออยบอกว่าให้แอดชิดจองให้นะคะวันที่กลับก็
พ่อเราไป
โอ้โหตั้งวันที่สิบสองแล้ว
เก้าอี้ไม่พอเลยพ่อนุ่นยังตามจุดไม่มีเลย
ยังไม่พอยังไม่พอ
เก้าอี้ไม่พอนะเดี๋ยวต้องไปข้อพื้นบอกไม่พอก็ไปขนมาอีกนะคะ งานใหญ่มากเดี๋ยวจุดโรงทานจะไม่มีเก้าอี้ให้คนที่มาแจกโรงทานนั่งนะคะ ลุงคนอีกไหมไม่พอเด้
อะไร
เก้าอี้น่ะ
ก็เอามาอีกเลยครับ
อ่ะเอาฟื้นกินก่อนพ่อฟื้นเติมพลังก่อน
เดี๋ยวเรามา
โอ้อร่อยอร่อย กินแล้วอยากกินอีก
กินแล้วอยากกินอีก
ดีนะคะ
ชอบสปาเกตตี้
ไม่รู้เขาเรียกอะไร อะไรจี้จี้จี้ มาจากเยอรมัน นี่นี่ตรงนี้ ว่ามาจากเยอรมันถามว่า มาจากจังหวัดไหนเนาะมาจากเยอรมันโอ้ ต่างประเทศตัว อร่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแอนตรงนี้ด้วยนะคะ
เอฟ ซี มาอยู่กับยายอ้อยก่อนเด้อเดี๋ยวแม่เจ้ยไปเอา มะขามก่อน
เน้นกะเพราเป็นหลัก
เดี๋ยวไปเอามะขามเปียกก่อนนะคะ
แต่วันเนี้ยพี่ต้มไก่ทำกินเย็นตอนเย็น แอนกินไม่ได้สักอย่าง
เออ
ขนมปังก็กินไม่ได้มั้ย
เออ
ขนมปังมาทำลงทาน
อืม
หัวดำที่นั่นมากเลย
โอ้ยเฝ้าหาวเธออยู่นี่ สิมีแฮงเต้นของเขาว่ะ
เอาเบิ้ง มีแห้งหนังเบิ้ง
อยากแล้ว
จาก
พ่อคนอยากแล้ว
จากอำเภอ บางบ่อ ว่าของไทย
เอาไปแล้วครับ พอแล้วครับ
ค่อยเอามาจากบ้านไม่รู้ว่าใส่ได้อยู่บ่มันดำดำ
ล่างอ่ะแม่
มันหลายปี มะขามเปรี้ยวแต่ว่ามัน มันดำ
ไม่ไม่โดนมันก็ดำอ่ะ
อืมไว้โดดเนาะมันหลายปี เอาไว้ใช่โดดมันว่าเป็นอย่าง นะคะ เดี๋ยวเราก็ไป ช่วยฝั่งทางนี้นะคะ ยายอ้อยมาแล้วก็เอา ได้ไก่มาต้มนะคะนี่เราก็ช่วยกันช่วยกันนะคะ ยก นะคะโต๊ะเต็นท์เก้าอี้นะคะ พอทำได้อยู่เนาะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ